Gold Spot ร่วงหลุด 3,245 ลงแตะ 3,200 เป็นแนวรับจิตวิทยา มีแรงซื้อกลับทำให้ราคา sideway ในกรอบ 3,200 และ 3,245 เพื่อรอปัจจัย และรอการ breakout ของราคา หากราคากลับขึ้นไปยืน 3,245 ได้ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบ 3,344 อีกครั้ง และทำการปิด gap ที่ได้เคยเปิดไว้ Gold Spot ยังคงเคลื่อนตัวอยู่บนแนวโน้ม Uptrend โดยมีแนวรับจิตวิทยาที่ 3,200 ยืนได้มองราคาทำกรอบสามเหลี่ยมของ Time Frame Day ยังคงทำการซื้อขายบนพื้นฐานแนวโน้ม Uptrend ต่อไปได้ ทุ่ม 30 นาทีดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เดือนต่อเดือนของเดือนเมษายน คาดการณ์ 0.3% เดิม ลบ 0.1% ดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานเดือน